สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะ เอาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะเรามากันเลยค่ะนะคะวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรต้อนรับปีใหม่ของช่องนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรต้อนรับปีใหม่นะคะเรามาดูนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันใหม่ๆในปีใหม่2568นี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรวะ ความสุขนะคะนี่ค่ะ Four of Swords Ten of Swords นะคะ รอจังหวะโอกาสนะคะนี่คือนะคะ มาค่ะไพ่อยากบอกอะไรนะคะของขวัญปีใหม่นะคะเริ่มศักราชใหม่ไพ่อยากนำทางคุณไปสู่สิ่งใดคะให้คุณเข้าใจและตระหนักสิ่งใด ความสุขนะคะให้คุณเข้าใจคุณเป็นแม่เหล็กแห่งการดึงดูดคุณมีพลังมหาศาลให้คุณเข้าใจตัวเองราชินีนะคะมาริกา of Cup ก็คือราชินีถือนะคะราชินีถือถ้วยแล้วก็ Seven of Swords นะคะ ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วให้คุณเป็นคนแบบนี้เลยค่ะเป็นคนใจดีแต่อย่าไว้ใจใครความท้าทายเจ็ดดาบความท้าทายอันใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งดีงามนะคะความเสี่ยงความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นในชีวิตคุณในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะคุณเป็นคนสวยมากนะคะทำตัวให้สวยเหมือนในภาพนะคะทุกคนทำตัวให้หล่อเหมือนในภาพนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาดูนะคะว่าตอนนี้ นะคะคุณได้รับสิ่งใดโอกาสใดเข้ามานะคะณปีใหม่นี้ ทุกคน นะคะ The Magician ศึกษาหาความรู้ไขว่คว้าแล้วก็คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่การศึกษาหาความรู้ The Magician นั่นเองนะคะเป็นไพ่ที่เปิดออกมาดีมากไพ่แรกของคุณคุณจะต้องศึกษาหาความรู้และลงมือทำคุณมีพลังคุณมีความเก่งคุณมีทั้งความรู้คุณมีทั้งสมองปัญญาคุณมีทั้งฝีมือคุณเก่งในทุกๆด้านนะคะนำความเก่งของคุณออกมาใช้นั่นเองนะคะในปีใหม่นี้นะคะตลอดทั้งปีเลยนะคะไพ่ใบแรกออกมาดีมากค่ะทุกคนนะคะไพ่ใบแรกออกมาดีมากนะคะไพ่บอกว่าให้คุณ ศึกษาหาความรู้แล้วก็ลงมือทำอย่างชัดเจนนะคะ Not the Devil ค่ะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมนี้ นั่นเองนะคะ แสงสว่างแห่งวันใหม่ รอคอยคุณอยู่โอกาสแห่งความร่ำรวยเมื่อคุณพัฒนาตัวเอง คุณก็จะได้สิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเอง คุณก็จะอยู่กับที่ถึงไพ่ดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่พัฒนาตัวเอง มันก็เป็นได้แค่ไพ่นะคะ Ten of Swords นะคะ แล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาจะจบลง จบลงแบบเจ็บๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะ มันจะจบลงหรือไม่มันจบลงแล้วนะคะ อย่าท้อนะคะ นี่คือโอกาสใหม่ของคุณ ถ้าพลังงานคุณกำลังมีพลังงานลบ ให้ลุกขึ้นสู้ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นแล้วคุณจะรักตัวเอง รักตัวเอง นี่คือแสงสว่างแห่งวันใหม่ นี่คือ The Lover นั่นเองนะคะ คุณจะได้โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถึงจุดอวสานของความอ่อมความยมคุณแล้วรักตัวเองนะคะ แล้วคู่รักถ้าใครมีคู่รัก คุณก็จะมีความสุขจากที่ไม่เคย จากที่เคยทะเลาะกัน มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มาทะเลาะกันสร้างปัญหากันตลอด ก็จะไม่มีปัญหา คุณจะรักกันมากขึ้นนั่นเอง หรือนะคะ หรืออะไรคะ ต่อไปนะคะ ทุกคน เด็กนะคะ เด็กถือแล้วคุณจะมองเห็นช่องทางแล้วนะคะ แล้วคุณจะเห็นช่องทางในช่องทางหาเงิน นี่คือช่องทาง Doctor of Coin นะคะ นี่คือเด็กถือเหรียญแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ช่องทางที่คุณไม่เคย โอกาสที่คุณไม่เคยได้ เห็นไหมคะ ถูกพันธนาการ มันจะมีช่องทาง และมันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คุณเจอมาหนักแล้ว ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ แล้วคุณรักตัวเองเป็นคุณหันหน้าเข้าหาครอบครัวคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าช่องทางมันง่ายดายมาก ช่องทางในด้านหาเงิน คุณหาเงินเก่งตั้งแต่เด็ก ปลูกผักขาย คุณก็เคยปลูกผักขายแล้ว เนี่ยค่ะ เหมือนคุณตอนเด็กๆที่ปลูกผักขายนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือชีวิตคุณ นั่นเองนะคะ นำพลัง อำนาจของคุณที่มีอยู่ คุณเป็นเพศแม่ที่เก่งมากนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณมีทักษะหลากหลาย คุณเก่งมากเลยนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะ เริ่มปีใหม่ศักราชใหม่ ทิ้งความอ่อม ทิ้งความยม ทิ้งไว้ที่ปี 67 นะคะ และนี่คือปีใหม่แล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคนดักเจอเริ่มต้นใหม่เป็นเด็กอีกแล้วค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ คุณมีสัมผัสพิเศษให้เชื่อพลังงานตัวเอง ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ สร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วคุณจะได้รับความสุขนั้นแบบเต็มเปี่ยม นั่นเองนะคะ นี่คือ เด็กถือเหรียญและก็เด็กถือ ถ้วยนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณอยู่ไม่ได้ไกลเลย ความสุขของคุณอยู่ที่ปลายจมูก แค่คุณมีลมหายใจคุณก็มีความสุขแล้ว นั่นเองนะคะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวที่พลาดของคุณนำมันเป็นบทเรียน แล้วคุณเป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 คุณเป็นคนที่มี sixth sense อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นใน sixth sense ตัวเอง แล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือแล้วถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้หลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างจากเด็ก ถือถ้วยกลายเป็น king นะเอ้ยไม่ใช่ king The Emperor นะคะ คุณจะรวย รวยเลยรวยล้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายนะคะที่มีนะคะ ถ้าคนโสดนะ ถ้าคนโสดคุณจะเจอผู้ชายที่มีวาสนาบารมีมาชอบพอคุณในปีนี้ เริ่มฟ้าใหม่ชีวิตใหม่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายโสดนะคะ คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจที่ผ่านมาคุณได้ศึกษาความรู้เรียนอะไรต่างๆแล้วนะคะ แล้วคุณลงมือทำชีวิตแสงสว่างแห่งวันใหม่ คุณเป็นคนที่สร้างด้วยตัวเองนั่นเอง แล้วถ้าเป็นคนมีครอบครัวนะคะ ผู้ชายนะคะจะเป็น The Emperor นะคะ รวยรวยเหลือๆรวยล้นๆนะคะ แล้วก็แม่บ้านคุณมีภรรยาที่สวย มีภรรยาที่support คุณนั่นเองนะคะ ครอบครัวจะเริ่มต้นในวันใหม่ อย่างสิ่งดีๆ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ วันเช้าวันปีใหม่ที่สดใสนะคะของหลายๆคนนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten of Cup ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอบอุ่นนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ มีแต่ความอบอุ่น ถ้าใครโสด พ่อแม่ของคุณก็จะรักคุณทุกคนรักคุณหมด ครอบครัวคุณจะไม่ว่าโน่นว่านี่ว่าโทษใครกลับไปเยี่ยมบ้านหรืออะไรก็ตามนะคะ ครอบครัวของคุณรักคุณมากนี่คือความสุข ความสุขเหลือๆความสุขล้นๆนะคะ ในครอบครัวคุณไม่มีอะไรจะดีเท่านะคะ Ten of Cup แล้วนะคะ เพราะว่ามันหมายถึงครอบครัวนั่นเอง คุณจะมี ที่อยู่ที่อาศัยมีรถมีบ้านมีทุกสิ่ง นี่คือ The World นั่นเองนะคะ ครอบจักรวาลเลยค่ะ เส้นจักรวาลทอดสะพานมาให้คุณได้เลยนะคะ ให้คุณได้รับเต็มที่เลย Two of Swords ไม่ต้องลังเลไม่ต้องกังวล สิ่งที่คุณเดินมามันถูกแล้ว ให้เชื่อมั่นตัวเอง แล้วสร้างความสุขให้กับตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง และคุณทำได้ เมื่อคุณเชื่อมั่นมีเหรอคะนะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่น้อมนำ จะไม่ช่วยคุณ จะไม่ส่งผลดีมาให้คุณ แล้วคุณก็จะได้เป็น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วตำแหน่งการงานของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจการงานของคุณ นี่คือคิงถือไม้เท้านะคะ คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างชิคนะคะ คุณเป็นชิคคุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะทำด้วยดีด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีฝีมือมีทักษะที่หลากหลาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายแต่ถ้าใครเป็นผู้หญิงที่มีมาดูนะคะ คุณผู้ชายแฟนคุณจะเก่งมาก คุณจะได้แฟนที่ดีนะคะ มีทักษะไม่ว่าจะทาง ความคิดความรู้นะคะ ทักษะการงานอะไร แล้วจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ รับราชการนี่คุณจะแบบ โอ้โห ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยค่ะ ผู้ชายบางคนนะคะทำงานสองด้านทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจ ทั้งอีกขาหนึ่งก็รับราชการแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะภรรยาอาจจะแบบ นะคะ แต่ถ้าผู้หญิงโสดนะคะ เราบอกเลยคุณจะได้แบบ โอ้แฟนรวยมากนั่นเองนะคะ เป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ Six of Swords พัฒนาตัวเอง อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณพัฒนาตัวเอง แสงตะวันไปรอรับคุณอยู่นะคะ ในปี 68 นะคะ ทั้งปี 68 ไม่ใช่ในปี 68 วันนี้ก็ปี 68 แล้วนะคะ ทั้งปี 68 เลยนะคะ พัฒนาตัวเองไม่เกิน 3 เดือนเราบอกเลยนะคะ ชีวิตคุณจะได้รับแต่ความสุขนะคะ ความสุขเงินตาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Two of Coin นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ในเรื่องการเงินคุณก็จะ balance การเงิน คุณจะหาบเงินหาบทองณปีนะคะณในเร็ววันนี้ นี่คือ Two of Coin การเงินของคุณ คุณจะ balance ได้นะคะ รายรับรายจ่ายที่มันเพิ่งผ่านข้ามปีมานะคะ มันก็แบบเอ้ยสนุกร่าเริงทำตัวให้สนุกร่าเริงรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ อย่าอ่อมอย่าโยมนะ ทุกคน หาบเงินหาบทอง นี่คือหาบอะไรคะ หาบเงินหาบลูกอินทผลัมหาบมาไว้ในที่ทำงานของตัวเอง หาบมาไว้ที่บ้านของตัวเอง แล้วนี่คือคลัง นี่คือทรัพย์สิน นี่คือนะคะ นี่คือเงินกองเงินกองทองที่จักรวาลส่งมาให้คุณกองเงินกองทองที่คุณสร้างมาด้วยตัวเอง ผลหมากรากไม้ทิพย์ที่คุณได้นี่คือนะคะสี่ นะคะ4ถ้วยนั่นเองนะคะ4ถ้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจแต่มันจะมาแบบสวยๆมันจะมาแบบเก๋ๆนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะ4ถ้วยครั้งนี้คุณมีทรัพย์สินคุณมีอาณาจักรมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ทุกคนและนะคะนี่คือนะคะ Eight of Coin นั่นเองนะคะ Eight of Coin นะคะสิ่งที่งานที่คุณทำคุณลงมือทำนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยสิ่งที่คุณได้มาคือ8เหรียญนะคะการลงมือทำสิ่งที่คุณรักนั่นแหละค่ะมันจะทำเงินให้คุณการงานการเงินมาจากการทำงานนั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อนะคะ8เหรียญนั่นเองนะคะ8เหรียญแล้วไงต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรอีกคะณเช้าวันนี้ Hangman นะคะ Hangman ค่ะ Hangman นะคะหยุดคิดนะคะถ้ามีปัญหาถ้าจิตใจร้อนรุ่มให้หยุดคิดนะคะหยุดคิดรอจังหวะเวลานะคะ Hangman หยุดคิดรอเวลารอจังหวะแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ทุกคน นี่คือ Hermit Hangman คือหยุดทบทวนบางสิ่งบางอย่างเรียนรู้เข้าใจตัวเองแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคุณใจเย็นนี่คือ The Hermit นั่นเองแล้ว Hangman บอกว่าหยุดคิดทบทวนถ้าเจอปัญหาอะไรณช่วงนี้นะคะอะไรดีๆมันจะเข้ามาแต่มันจะไม่ทันใจคุณคุณก็อย่าแบบว่าเอ้ย อย่าวู่วามใจเย็นๆเย็นให้พอรอให้เป็นนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ ส่วน เด็ก นะคะ อัศวินนะคะอัศวินถือนะคะแล้วมันจะมาเร็วมากสิ่งที่คุณปรารถนาแค่รู้จักคิดวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเราทำตรงไหนผิดหรือเปล่าหรืออะไรนี่คืออัศวินถือไม้เท้าการงานธุรกิจของคุณคุณจะมีลูกน้องที่คอย support มีภรรยาที่คอย support มีสามีนะคะหรือว่ามีลูกน้องที่คอย support ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะสิ่งดีๆการงานของคุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้านั่นเองนะคะจะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะในปี67ค่ะอุ๊ยในปี68 <laughs> ทุกคนแม่หมอยังแบบว่านะคะในปี68มันจะก้าวไปข้างหน้านั่นเองไฟในวันใหม่จุดไฟให้กับตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมาจุด อย่ารอให้คนอื่นยื่นดอกไม้ให้คุณคุณจงมอบดอกไม้ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขนี่คือนะคะ3ถ้วย Three of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณสร้างความสุขคุณก็สร้างด้วยตัวเอง คุณอยากทำให้คนอื่นมีความสุข คุณต้องสร้างความสุขให้ตัวเองก่อน คุณอย่าไปรอความสุขจากใคร นั่นเองเตรียมตัวเฉลิมฉลอง เมื่อคืนนี้คงเมากันใช่ไหมคะทุกคน เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนเขาดาวกันนะคะ เฉลิมฉลองวันนี้ก็ฉลองอีกนั่นเองนะคะ ฉลองไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะคะ ฉลองทุกๆวันค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 Two of Cups ความสุข ความสุขในครอบครัว ถ้าใครอยากมีชีวิตรัก ครอบครัวที่อบอุ่น อุ่นหนาฝาคั่งมีครอบครัวใหญ่นะคะ Two of Cups คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงนั่นเอง และอยู่กันจนแก่ชรา นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้ว ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีความสุขเห็นไหมคะ อยู่กันจนมีอายุมากๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้จากที่คุณเจอหนักหนา มันจะเปลี่ยนผ่านเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะทยอยเปลี่ยน The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนแล้วนั่นเองนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะนะคะ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้เลยค่ะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคนั่นเองนะคะ Justice ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วนะคะ The Wheel of Fortune ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร ความยุติธรรม ถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณไม่ได้รับความยุติธรรม นี่แหละค่ะ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ คุณปรารถนาสิ่งใด มันจะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ และวันนี้นะคะ เช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ